สวัสดีค่ะ วันนี้เมย์ก็สั่งปลาจากร้านเดิมมานะคะ จาก TikTok นะคะ
ไหน
เดี๋ยวเรามาเปิดกันเลย อุ้ย
เอ้ย
นี่ค่ะ อันนี้เมย์ก็สั่งอาหารปลามาด้วยนะคะ
หอ
นี่นะคะ อาหารปลาหางนกยูง
เหรอ
ห้าสิบบาทนะคะ แกะยากมากเลยค่ะ นี่นะคะ ชดาตัวแรกของเรานะคะ คือบูดากอนเพศเมียนะคะ บูดากอนเพศเมีย นี่ สวยนะ บูน้องบูดากอน
ไหน
นี่ต่อมาเป็น มิกนะคะ color mix เพศผู้นะคะ
หอ
ตัวจะสีใสๆหน่อย นี่ ต่อมาก็เป็น blue dragon เพศผู้นะคะ นี่เพศผู้ของเรา ตัวใหญ่มาก อันนี้ก็ blue dragon นะคะ เพศผู้นะ ดู ดูเครื่องเขาใหญ่มาก ต่อมาเป็น Purple เพศผู้นะคะ Purple เพศผู้ของเรา นี่ อันนี้ mix color เพศเมียนะคะ ดูน้องท้องป่องมาก ใกล้คลอดแล้วเนี่ย เดี๋ยวเมย์จะแยกคลอดเลยนะตัวเนี้ย อันนี้เป็น อุ้ย ตัวเบลเลอร์เลย Purple เพศเมียนะคะ อันนี้ก็แยกคลอดได้เลย น้องท้องป่องมาก นี่ ป่องมาก ป่องใกล้คลอดแล้วนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้เมย์ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเมย์จะไปแยกคลอดน้องๆก่อน เดี๋ยวเมย์มาอัปเดตคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ